สวัสดีครับวันนี้เราเทสระบบ กาแฟร้านกาแฟริมทางนะครับนี่คือร้านกาแฟนะครับลง ยิ่งใหญ่อลังการกูเห็นได้จังไหนวันนี้เรากำลังเทสระบบอ่ะโอ้กับข้าวข้าวแกงสิบหกอย่าง เป็นร้านอาหารกะข้าวแกงก๋วยเตี๋ยวข้าวขาหมูข้าวมันไก่ข้าวหมูแดงไก่ไก่ย่างปลาเผาลาบขมต้มแซ่บของฝากกาแฟอ่านะครับ ขนมเค้กอะไรเยอะแยะมากมายนะครับนี่คือข้าวแกงที่ผมรันระบบนะฮะอ่าเปิดเปิดโชว์นะเปิดฝาโชว์ทุกคนเลยเออวันนี้คือกำลังทดสอบระบบทดสอบอุปกรณ์ทดสอบภาชนะและทดสอบบุคลากรรันระบบนะครับนี่คือร้านข้าวแกงนะครับไม่ใช่คาเฟ่ทุกคนต้องทำความเข้าใจผมไม่ได้ออกแบบเป็นคาเฟ่ แต่สวยครับ <laughs> อ่าตัวนี้จะ เดินข้ามสะพานมาอยากจะกินกาแฟเข้าอาคารยุโรป English Cottage ตัวนี้หลังนี้เลยนะฮะอ่าอยากกินข้าวแกงเดินเข้าไปนี่ตรงนี้จะมีอ่าอันนี้ ตรงนี้จะมี ข้าวมันไก่ข้าวหมูแดงข้าวขาหมูก๋วยเตี๋ยวต้มยำ นะครับแล้วก็วันนี้รันระบบข้าวแกงโอ้ดูครับน่าทานไหมฮะกล้องมาดูใกล้คั่วกลิ้งอ่าคั่วกลิ้ง อ่ะแนะนำมีอะไรบ้าง
พะแนงพะแนงเอ้า หมูอะไร
อ่าเข้าเข้า
หมูผัดพริกแกงถั่วค่ะ
เข้าไปด้านในมันถึงไม่ต้องผ่านกระจกอืม
เดี๋ยวจะอันนี้เองมา
อืม
หมูผัดพริกแกงถั่ว
อ่า
ตามด้วยหมูหวาน
เอ๊ หมูหวาน
บวบผัดไข่ใส่หมูไข่ลูกเขย
อ่า ไข่ลูกเขย
ผัดขิง
ผัดขิง
อกไก่นะคะ ใช้เนื้ออกไก่
อ่า
แล้วนี่ก็ผัดแตงไข่
อ่า
ผัดบัวอ่ะผัดแตง
อ่าผัดเปรี้ยวหวาน
ผัดเปรี้ยวหวาน
ตามด้วยลาบหมู
ลาบหมู
อันนี้เป็นประเภท
แกงไตปลา
แกงไตปลา
พะโล้
พะโล้
กะเพราเครื่องในไก่
กะเพราเครื่องในไก่
แกงฟักทอง
แกง
แกงฟักทอง
แบบ
ฟักทอง
ลาว
อีสานบ้านเรา
อ่า
ตามด้วย อ่า ตัวนี้จะเป็นผักกาดดอง
อ่าผักกาดดองโต๊ะอ่าเครื่องเครื่องอ่ากระดูกหมู
ค่ะ แล้วรวมไปถึงพะแนงพะแนงหมู
เออพะแนงน่ากินจังเลย
แล้วก็รวมด้วยผัด อันนี้เป็นแกงเผ็ด
แกงเผ็ดผัดไข่วุ้นวุ้นเส้นอ่ามานี่มาก็ส่วนอ่าเมื่อวานเรารันระบบข้าวขาหมูข้าวหมูแดงข้าวมันไก่
สุดท้ายคือเส้นใช่
อ่าก๋วยเตี๋ยวต้มยำตรงนี้ก็จะเป็นของทอดนะครับ พวกลูกชิ้นทอดพวกนิกเก็ตเฟรนช์ฟรายนักเก็ตเฟรนช์ฟรายทอดต่างๆส่วนนี้เป็นขนมหวานนะครับ ร้านข้าวแกงริมทางที่ตั้งอยู่อำเภอพิบูลมังสาหารบ้านเกิดผมเองแวะจอนนี่ท่านใดจะไปเที่ยวผาแต้มผาชนะใดแม่น้ำสองสีไปประเทศลาวไปบุญทลิกโขงเจียมสิรินธรศรีเมืองใหม่พิบูลมังสาหารช่องเม็ก มาแวะนะครับนี่ส่วนอ่ะกล้องไปดูมาดู นี่คือความงดงาม ส่วนอาคารนู้น นะฮะอาคารนู้นเผื่อท่านอยากทานอาหารอีสาน ตรงนั้นก็จะเป็นอาหารอีสานประกอบไปด้วย ปลาเผาไก่ย่างส้มตำลาบขมต้มแซ่บขนมจีนนะครับยำต่างๆลูกชิ้นทอดนะครับ อาคารนู้น ส่วนอาคารนี้ bar and restaurant เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ท่านใดอยากมาพาเพื่อนมานั่งคุยงานแอร์เย็นๆลาบปลาบึกต้มยำปลาบึกนะครับลาบปลาคังอ่าโออาหารไทยจีนยุโรปสเต็กอ่าพวกอาหารอิตาเลียนเชฟยุโรป จะอยู่อาคารหลังนี้มีไวน์ให้ดื่มมีแอลกอฮอล์มีเพลงเบาๆฟังอาคารหลังนี้ นะครับเดินผ่านเข้าเนี่ยกล้องมามาเรามาหันมา อ่าไปเดินไปแล้วหันมาแพนแพนแพนทุกรอบ เร็วๆนี้ครับผมจะเริ่มเปิด run ระบบถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดจะ run ระบบวันที่หนึ่งมิถุนายนนี้จะเปิดทดสอบให้นักท่องเที่ยว เอฟ ซี ผมได้เข้ามาใช้บริการวันที่หนึ่งมิถุนายนนี้นะครับ เปิดเขารับเพียงแค่ <laughs> หาคน เขาร้ายยานว่าจมมีกู <laughs> รันระบบเราจะรันระบบทุกอย่างลานะฮะนี่บรรยากาศที่สวย ส่วนอาคารหลังนี้นี่ครับก็เป็นอาคารเบเกอรี่นะครับอาคารกาแฟ นะครับอยากทานกาแฟ นั่งชิวๆห้องแอร์เย็นส่วนโซนนี้ก็จะเป็นบิงซู บิงซูเยลลี่และก็ ข้าวโพดอบเนยของน้องๆหนูๆเนี่ยมีเก้าอี้นั่งสวยๆเก้าอี้หวายนั่งสวยๆส่วนด้านนี้ก็จะเป็นข้าวแกงส่วนโซนนี้ครับก็จะเป็นของฝากนะฮะของฝากมาดู กำลัง built-in กำลัง built-in นี่ นี่ ของฝากเมืองอุบล จะมารวมกันอยู่ที่ศูนย์สรรพสินค้าของฝากแวะจอนนี่ตรงนี้ ฝากข่าวดีไปยังพี่น้องชาวอุบลเริ่มตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปใครมีสินค้าพื้นบ้านอาหารพื้นเมืองผ้า ของวัตถุโอท็อปอะไรต่างๆ เอามาเสนอผมได้เลยเดินทางเข้ามาที่โครงการนี้เริ่มตั้งแต่ สิบโมงเช้าเข้ามาพบฝ่ายธุรการออฟฟิศผมด้านหลังโครงการเอาปลาแดกมาเสนอเอาอึงเอาแม่นอไม่โจดเอาไม้ไผ่เอานอไม้อีหยัง ค้าได้หรือท่านผลิต สินค้าอะไรอยากมาลงขายฝากขายที่นี่ เดินทางมาพบผมเริ่มตั้งแต่วันที่สิบเก้าเป็นต้นไป เอาของเอาราคามาเสนอหากคุณได้เป็น partner ผมคุณจะได้ร่วมกับบริษัทของผมได้ส่งสินค้าออกต่างประเทศและขายไปทั่วประเทศไทยและก็จะได้ลงกับ สาขาของผมหลายๆสาขาซึ่งเป็นของฝากของผมส่วนตรงจุดนี้ก็จะเป็นแวะจอนนี่ที่จะมีผู้คนผ่านมาเที่ยวผาแต้มแก่งสะพือ วัดภูพร้าวช่องเม็กสิรินธรเขื่อนสิรินธร อีกหลายล้านคนนะครับ บรรยากาศสวยๆ โฮชิบังกา มะกอกโอลิฟ ต้นนี้ มาจากประเทศสเปน พร้อม ต้อนรับพวกคุณ นะครับ มีโอกาสผ่านมาอุบลราชธานี หากท่านอยากจะมาเที่ยว อำเภอโขงเจียม มาแวะนะครับ มาเที่ยวอุบลตอนล่าง มาแวะนะครับ ที่นี่คือ แวะจอนนี่ครับ ขอบคุณครับ